คนเฮาส่วนสร้างเฮ็ดหนังกับบ่งาม ถามกับบ่สร้างถามคนฟังกับบ่ตอบ บอกกับบ่สร้างบอกกับบ่ซองเห็นหลังฟังกับบ่สร้างฟังกับบ่จำบ่จื่อ อันนี้ฟังซื่อๆกับบ่เกิดปัญญา หากะให้สร้างหามันจังมันจังได้ ใส่กะให้สร้างใส่ให้ค่อยปากค่อยจา ถือผู้ใส่บ่สร้างกะทั้งหมูทั้งหมากะทั้งตีทั้งหน้าบ่ใส่ยากข้าวรุ่น หามันเป็นจังบุญเขาไปกะไคแน่ ถือจังหมักจังหนึ่งมันบ่ไปละบ่ห้องนาแม่คนใส่พอแห้ง แท่งกะให้สร้างแท่งค่อยต่ำค่อยทัน มอเตอร์ของละกะจังฟาดนำลงไป อย่าไปหัวซาไผเอวหักจังอยู่ เมาคือกันละงานการเมานี่ให้ค่อยไปค่อยเขียม แนวมันบ่มีเดียมมันหักอยู่ คือหมาห้องดารุณาตากุกกุกกะกะ ถือพวกเขาโมโหเขาปะขึ้นตีปากแขวรุ่นเกียบไต เว้าเลี้ยงตีกันถึงหัน ขึ้นพ่อหมอลำสมัยก่อนถามกัน ว่าตะไหว้ครูเสร็จแล้ว ตะกี้เพิ่นใส่ความรู้เด้เนาะแม่เนาะ ถามกันเว้าเลี้ยงหมอลำเหรียญหมอลำสายตาหมู่นั้นถามกัน อันนะโมสามตัวนี้สิตอบได้บ่ละเหรียญพะนะวา เอาหมอลำเหรียญเราตอบได้เบิดสู่อันสู่อย่างสู่แนว ตอบนะโมบ่ได้ เราก็ออกปองขาดได้คือกัน ถามไปถามมามาฮอดยุคหนึ่งสิตีกันฮอดหมอลำกึมหมอลำหลวย สมัยเมืองอุบลอาจารย์สังวาลย์เว้าสู่ฟัง ถามบ่หลอกตอกดากบาลี ถามว่าบาลีตัวนี้สิตอบได้บ่ละนาย อันว่าควายตายแล้วนี่สวนเข้ากับปะกี อันบาลีตัวนี้สิแปลได้จังใด เฮ้ย พะนะถามกัน หมอลำกึมหมอลำหลวยถามไปถามมา หมอลำกึมสู่หมอลำหลวยบ่ได้ หมอลำหลวยเล่าผัดว่าถามซ้ำตีมึงถามหลวยสันตี ถามสติถามหลวยสันตี แล้วก็ถามซ้ำนี่มันสิยากอีหยัง แต่กูแกะขี้ดังมันก็ยากกว่านี้ ว่าจะได้ก็กึมพะนะวา อันว่าควายตายแล้วนี่สวนเข้ากับปะกีกับมันเกิบนันตี นั่งควายตายหาว่าละหัวหาหัวไม่ขี้กระบองบอกฟาดหัวสิตีกัน <laughs> หมอลำกึมบ่ยอม ดึกหน้าเลื่อย ถามบ่หลอกตอกดากบาลีบ่ของบ่ค่าบ้าหลวย ถามพุทธประวัติก็น่าสิตอบได้บ่หลวยพะนะวา เล่าเลยถามหมอลำหลวยว่า พุทธประวัติตัวนี้คือพ่อเจ้าชายสิทธัตถะ ชื่อว่าจังได หมอลำหลวยตอบได้ชื่อสุทโธทนะ เล่าก็ถามต่อไปอีก คันฝากพ่อเลย พ่อเลย ปู่เลย ปู่พุทธเจ้าชื่อว่าจังไดหลวยพะนะวา หมอลำหลวยก็เลยว่า คันพ่อพุทธเจ้าชื่อสุทโธทนะ คันฝากพ่อเลย พ่อเลย ปู่พุทธเจ้าชื่อสุทโธ สุดเต มาโหด มาเฮ มาโย มาเย มาสี่แม่มึง <laughs> ว่าท่านโดนตีกันอีหลี